ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงไม่ป่วยไม่รู้นะครับและช่วงนี้ครับเรายังได้รับเกียรตินะครับจากแขกผู้ร่วมรายการของเราครับมารู้จักกับเขาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับพี่วันชัยครับ
สวัสดีครับท่านบ๊อบบี้ครับ
ครับผม ครับผมคุณวันชัยแย้มสวนนะครับท่านเป็นพนักงานอิสระนะครับทำองค์กรในส่วนของ
รัฐวิสาหกิจครับ
รัฐวิสาหกิจนะครับเอาละครับต้องถามพี่วันชัยก่อนต้องบอกว่าด้วยบุคลิกผมเชื่อเหลือเกินว่าเล่นกีฬาด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเล่นเทนนิสเป็นจิตใจครับผม
เล่นเทนนิสเป็นจิตใจเลยป่วยไหมครับ
อาอาการป่วยไม่มีครับผม
ไม่มีนะครับเอาละครับนี่ครับกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ท่านไม่ป่วย
ครับ
นะครับแต่นะครับเขาเรียกว่าความป่วยเรื้อรังของอวัยวะภายในนั้นมันเกิดจาก อายุ
อยู่
นั่นแหละครับมีอายุด้วยนะครับเรื่องของความมีอายุมากขึ้นนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีสุขภาพที่แย่ลงแน่นอนแต่วันนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าพี่วันชัยเองเป็นคนที่ออกกำลังกายนะครับแต่มีเหตุผลอยู่อันหนึ่งที่คงต้องถามพี่วันชัยแล้วครับว่าในการที่ตีเทนนิสเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าต้องใช้พลังในการออกกำลังกายนี่มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับต้องใช้พลังมากเหนื่อยครับ
เหนื่อยไหมครับ ครับผม
เมื่อก่อนผมไม่ทานเอนไซม์นะครับ
เป็นไงครับพี่ ครับผม
สามเซตนี่อายุห้าสิบห้านี่รู้สึก
โอ้โห
เหนื่อยมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่วันชัยครับตอนขณะนี้พี่วันชัยอายุห้าสิบห้าแล้วครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหต้องบอกว่านี่คือคนอายุห้าสิบห้าที่ทานเอนไซม์และออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้ทาน
ถูกต้องครับ ไม่ได้ทานครับ
นะครับไม่ได้ทานเลย
รู้สึกจะเหนื่อยง่ายแล้วก็เช้าตื่นมาค่อนข้างจะอ่อนเพลีย
เหนื่อยง่าย ครับ
เพราะเหมือนกับว่าตื่นแล้วไม่อยากตื่นนะฮะเพราะเราเล่นโอเวอร์ไปนิดนึง
อ๋อ ครับผม
แต่ปัจจุบัน
เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
เอนไซม์
นี่เห็นไหมครับ
ดื่มนะครับเล่นไปด้วยดื่มไปด้วยแทนน้ำแล้วก็ทำให้ขับเหงื่อออกมาดี
ครับผม ทานน้ำเลย อ๋อครับผม ก็คือว่าพี่ชัยเองนั้นเนี่ยเวลาที่ไปออกกำลังกายเองก็ติดเอนไซม์ไปด้วยแต่ว่าคงไม่ได้ชงในปริมาณแก้วที่
ครับ ถูกต้องครับ
หลายๆคนอาจจะเห็นแก้วที่โชว์อยู่ตรงตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็คือเราชงเป็นขวดใหญ่เลย
ครับลิตรครึ่งครับ
ลิตรครึ่งเลยเห็นไหมครับนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับในการที่จะดูแลตัวเองนั่นหมายความว่าหลังจากที่พี่พี่วันชัยเองนั้นตีเทนนิสไปก็ทานไปด้วยจิบไปด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
จากที่เคยเล่นได้สามเซตแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อเมื่อก่อนนะฮะเล่นได้สองเซตก็รู้สึกอยากจะเลิกแล้วรู้สึกมันเหนื่อย
อ๋อครับผมสองเซตก็เหนื่อยแล้ว
ถ้าสามสามเซตนี่โหลด
โหลดเลย
ครับแต่ปัจจุบันนะฮะ
โอ้โหเป็นไงครับพี่วันชัยครับ
ดื่มเอนไซม์แล้วสามเซตนี่จิบจิบครับ
ดีโอ้โห
เช้าตื่นมานี่สดชื่นครับ
ไม่หิวนอนเลย
อ่าถูกต้องครับเมื่อก่อนนี่ตื่นมารู้สึกอ่อนเพลียมันแบบอยากจะนอนต่อกล้ามเนื้อล้า
เป็นไงครับอ่อนเพลีย ครับผม ล้าด้วยอ๋อ
แต่ปัจจุบันนี้ตื่นมาปุ๊บ อยากจะกระเด้งออกจากที่นอนเลยครับผม
นี่
หนุ่มๆชอบครับ
เอาละครับผม
ชอบเล่นกับผมเพราะผมลีลาเยอะ
อ๋อ นี่คือเหตุผลที่ทำให้พี่ชัยนั้นเล่นเทนนิสถึงเอ่อสี่ชั่วโมงหลังจากเลิกงานแล้วโอ้โห
ครับผม ถูกต้องถูกต้อง
ต้องบอกว่า นี่ครับคนหนุ่มๆเนี่ยที่เอ่อปัจจุบันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าอายพี่วันชัยแน่นอนเหลือเกินนะครับ
และอีกประการหนึ่งนะคุณบ๊อบคุณผมเรียนต่อโทนะครับไหนจะต้องกลับมาดูหนังสือไหนจะต้องทำวิจัย
เป็นไงพี่วันชัยครับ อ๋อ โอ้โห เห็นไหมครับ
นะครับ ตัวเอนไซม์นี่ช่วยได้สุดยอดนะ
เพราะว่า
ทำให้สมองนี่มัน
นี่แหละกำลังจะถามพี่วันชัยว่าเนื่องจากที่ทั้งงานหนักนะครับออกกำลังกายด้วยแถมยังต้องกลับมาอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนปริญญาโทต่ออีกเนี่ยสมองเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่ามันไม่ไหวแน่นอนนะครับกลัวไหมครับเพราะว่าคนที่ทำงานหนักแล้วแล้วเราไม่เคยเช็คสภาพตัวเองเลยว่าเรามีไขมันในเส้นเลือดไหมมีคอเลสเตอรอลไหมนะครับความหนืดของเลือดเป็นอย่างไรเนี่ยเราเคยคิดไหมครับว่าโอกาสที่มันจะเกิดเอฟเฟกต์หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราเนี่ยมีครับพี่
โปร่งเลย อืมเมื่อก่อนอาจจะใช่นะ
ครับผม
ต้องพูดว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนที่ไม่ได้ทานเอนไซม์นะ
เมื่อก่อนเลย ครับผม
รู้สึกว่ามันจะมีอาการถ้าเราเราทำงานมากเกินไปมันก็ทำให้การเราล้า
ครับผม ครับ
ปวดเมื่อยและบางครั้งเนี่ยลุกขึ้นมามันมีอาการค่อนข้างจะเวียนศีรษะ
อืม อ๋อ
หน้าจะคล้ายๆจะมืดๆนะครับแต่ตอนนี้กินเอนไซม์แล้วหน้าสว่าง
ครับผม หน้าสว่างหน้าใสเลยตื่นปุ๊บเด้ง
ตื่นปุ๊บนี่อยากจะลุก alert ตลอดเลยแบบอยากจะทำงานดูสิครับมานั่งคุยในเหงื่อออก
โอ้โห ครับนี่เห็นไหมครับ
พักๆเลยมันขับถ่ายได้ดีมากครับผม
<laughs> ครับผมทราบว่าเป็นภูมิแพ้ด้วยใช่ไหมครับ <laughs> อ๋อไซนัสนะครับผมครับผม
โอ้ ผมเมื่อก่อนเป็นไซนัสนะครับ ไซนัสนะฮะก็ก็เกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะครับมันสะสมมาเป็นไซนัส
ครับผม อืม
แต่ปัจจุบันนี้หายใจโล่งโปร่งสบายนะครับ
สบายเลย
เราออกกำลังกายด้วยแล้วก็เอนไซม์เสริมไปเพราะเราอายุเยอะ
ครับ ครับผม
ก็ทำให้ร่างกายเราสมรรถนะทางร่างกายเราดีขึ้นมากเลยครับ
อืมดีขึ้นมากเลย
ครับผม
นะครับเห็นไหมครับว่าไม่จำเป็นต้องรอให้ป่วยแล้วค่อยมารักษาตัวเอง
ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมครับแล้วการดื่มของพี่ชัยแน่นอนแล้วกันครับว่าวันนี้เองเนี่ยผมก็มีนะครับเอนไซม์มาให้พี่วันชัยได้ชิมด้วยนะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการรับประทานของพี่วันชัยนั้นเป็นอย่างไรนี่คือเอนไซม์ที่เราเตรียมให้ครับพี่วันชัยครับ
ครับ ครับ ครับอืม
เค จี แอล Food จำไว้ให้แม่นนะครับท่านผู้ชมครับว่า เค จี แอล Food เป็นเอนไซม์ที่ท่านจะต้องรักมากๆเลยทีเดียว
โอ้
ง่ายหรือยากครับ
โอ้โหผมดื่มแทนน้ำนะฮะสบายมากครับ
นี่ครับโอ้โหบอกว่าดื่มแทนน้ำเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
นี่ครับเห็นไหมครับ
นี่ครับ shake ก่อนนะครับ
เนี่ย
shake แบบนี้นะครับ
ง่ายๆเห็นไหมครับนี่คือการเช็คนะครับเบาๆและง่ายๆ
สุดยอดครับสุดยอด เบาๆนะครับ
นะครับแล้วไม่ต้องไปใช้น้ำร้อนเลยใช่ไหมครับ
นะครับเขย่า ไม่ต้องครับผม
นี่คือน้ำน้ำเปล่าธรรมดาเลย
ปกติผมใช้ขวด หนึ่งจุดห้าลิตรนะครับใส่ปุ๊บเขย่ารอไว้เลยเวลาเหนื่อยก็จิบจิบจิบ
ครับครับผม จิบไปเรื่อย
วันหนึ่งก็ที่ผมเล่นประมาณสี่ชั่วโมงก็หนึ่งจุดห้า
ๆครับ
ลิตรนี่สบายๆ
โอ้โหนี่นะครับเอาละครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะดื่มให้ดูนะครับ
แม่เห็นพี่วิชัยดื่มแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปดื่มมากแล้วครับท่านผู้ชมครับ
สุดยอดครับ
<laughs> นะครับ นี่ครับ
ผมยืนยันการันตีครับ
ว่าเอนไซม์ เค จี Food ดีเอาละครับ
ดีที่สุดฮะ
นะครับ โอ้โหนะครับแม่
เห็นไหมฮะอร่อยจริงๆ
นะครับ เอาละครับต้อง
ปกติทานในขวดนะตอนนี้ทานนี่แล้วแล้วอาจจะดู
นะครับ ด้วยความเคยชิน
ด้วยความเคยชินนะครับ
นะครับเพราะว่าเราทานเป็นทีละลิตรครึ่งเลยต้องค่อยๆจิบครับพี่วิชัยครับเพราะว่านะครับความเป็นนักกีฬาครับแรงนั้นเยอะมากทีเดียวนะครับนี่นะครับสุดยอด
สุดยอดครับใครยังไม่เคยลองดูนะครับ
ต้องทาน
ต้องทานให้ได้นะครับ
ครับผม
ไม่ลองรอให้ป่วย
ครับอย่ารอ
นะครับเราสุขภาพแข็งแรงต้องแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ